โอเคเนาะ อ่ะเพราะนั้นสามกรณีนี้กรณีแรกก็คือเกิดขึ้นเมื่อแหล่งกำเนิดคลื่นเนี่ย เคลื่อนที่มีอัตราเร็วน้อยกว่าอัตราเร็วเสียงในอากาศอันที่หนึ่งนะครับอันที่สองก็คือเกิดขึ้นเมื่อ อัตราเร็วของแหล่งกำเนิดมีค่าเท่ากับอัตราเร็วเสียงในอากาศ นะครับส่วนกรณีที่สามนะครับเขาเรียกว่าเกิดเป็นปรากฏการณ์คลื่นกระแทก นะครับคลื่นเจาะแต่ละวงมันจะออกมาเป็นลักษณะของรูปกรวย นะครับกรณีนี้เกิดขึ้นเมื่ออัตราเร็วของแหล่งกำเนิดมากกว่า นะครับมากกว่าอัตราเร็วเสียงในอากาศนั่นเอง นะครับในปรากฏการณ์ในชีวิตประจำวันของเรานี่ อาจจะ ไม่ค่อยไม่ค่อยได้พบเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่เนี่ยเราจะพบเนื่องจาก มีการการเครื่อง มีเครื่องบินมาเข้ามาบินทดสอบนะครับบริเวณใกล้บ้านเรา นะครับเราถึงจะเห็นจะพบปรากฏการณ์ คลื่นกระแทกได้ นะครับเดี๋ยวครูมีแบบจำลองให้ดูนะครับว่า เจ้าคลื่นกระแทกมันเกิดขึ้นได้ยังไงครับ ก็จะเป็นตัวเครื่องบินนะครับ เป็นตัวเครื่องบินที่เขา จะ มา โซนิกบูม เป็นตัวนี้ปุ๊บนะ อ่ะโอเคนะครับอันนี้จะเป็นตัวอย่างของปรากฏการณ์โซนิกบูมนะครับที่จะอยู่ในชีวิตประจำวันของเรานะครับ เป็นเครื่องบินนะครับบินเร็วมากๆนะครับ เห็นไหมครับเราจะได้ยินเสียงเหมือนเสียงคล้ายๆระเบิดในขณะที่เครื่องบินบินมานะครับดูอีกทีหนึ่ง เสียงเหมือนระเบิดชัดเจนนะครับ
Sound travels at about seven hundred sixty
ไอเสียงระเบิด ที่เราได้ยินเนี่ย เราเรียกว่าเกิดโซนิกบูม นะครับเกิดโซนิกบูมก็คือการระเบิดของเสียง นะครับจะเกิดขึ้นเมื่อแหล่งกำเนิดเสียงเคลื่อนที่เร็วค่อนข้างมาก มากกว่าความเร็วเสียงในอากาศ นะครับพอมันไปกระแทกกับวัตถุหรือผิว นะครับมันจะมีลักษณะคล้ายเสียงระเบิดขึ้นมานะครับคล้ายเสียงระเบิดขึ้นมานะครับเพราะนั้นเวลามันเกิดเสียงเนี้ยส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากเครื่องบินบินเครื่องบินขับไล่เครื่องบินไอพ่น นะครับในการ เคลื่อนที่ออกไปนะครับ
miles per hour,
เห็นไหมครับนี่ เราเห็นลักษณะของ หน้าคลื่น
or three hundred
นี่ครับ ลักษณะตรงเนี้ยขอบตรงเนี้ยก็คือลักษณะของคลื่นคลื่นกระแทกนะครับที่มันเกิดขึ้น นะครับในบางครั้งอาจจะได้ยินเสียง ระเบิดเราก็จะเรียกว่าโซนิกบูมนั่นเองนะ ครับ
forty meters per second. That's about six hundred sixty-one knots on an average day at sea level. And sometimes you can almost
นี่ลักษณะตัวนี้นะครับก็คือเกิดโซนิกบูมนั่นเองนะครับเส้นนี้ นะครับค่อนข้างบินเร็วถึงจะเห็นภาพภาพนี้ขึ้นมาได้นะครับ
see it.
Going close to that speed through air can cause some unusual visual
อันนี้ภาพจำลองอากาศที่มันเคลื่อนที่ไปนะครับทำให้เรามองเห็นเป็นภาพคลื่นที่มันออกมาเป็นลักษณะของหน้าจั่วออกมานะครับเป็นรูปกรวยออกมานะครับ
effects. What you're looking at here is a NASA image of an S R seventy-one bending light waves from the pressure differentials it's producing. Air's pressure and temperature both drop when airspeed increases. Rapid changes in density increases as it flows
อันนี้เครื่องบินเห็นไหมครับนี่ตรงนี้ตรงนี้นะครับตรงส่วนนี้เนี่ยก็คือปรากฏการณ์ดอปเปอร์ที่มันจะเกิดขึ้นนะครับจะเห็นเป็นลักษณะของรูปกรวยที่มันเคลื่อนที่เร็วมากๆนะครับ
over the form of an aircraft pushing its way near Mach one, the speed of sound. That on the speed of sound.
มาดู ที่เขาบินกัน อันนี้มองเห็นไม่ค่อยชัดนี่ตรงนี้ชัดเจนนะครับตรงนี้
To hold moisture drops.
นี่ครับตรงนี้เห็นไหมครับนี่เป็นหน้าคลื่นกระแทกที่บินออกมานะครับ
So if there's enough moisture, you'll see it form in clouds that appear attached to the aircraft itself.
เห็นไหมครับนี่มาอย่างเงี้ยนี่คือปรากฏการณ์ดอปเปอร์เออไม่ใช่ปรากฏการณ์คลื่นกระแทกนะครับส่วน sonic boom ก็คือตอนเกิดที่เราได้ยินเสียงคล้ายๆระเบิดนะครับเราก็จะเรียกว่า sonic boom ครับ
But the cone-shaped clouds you see aren't in fact traveling with the aircraft. Each section of air is spontaneously reacting to the temperature and pressure change
มาเสียฟังเสียง sonic boom เห็นไหมครับเมื่อกี้นี้ นี่ครับมันเสียงคล้ายๆระเบิดใช่ไหม
induced by the aircraft's body sliding past.
อันนี้ คือ sonic boom พร้อม กับ
Then there are the shock waves. Shock waves are formed by the air that can't get out of the way fast enough, forming a pressure wave.
คลื่นกระแทกนะ ครับ นี่ก็คือคล้ายๆเสียงระเบิดออกมา
We perceive that pressure wave as sound.
นะครับปรากฏการณ์เหล่านี้เขาเรียก
Aircraft actually usually produce two booms.
ว่าเกิด คลื่นกระแทก
They just reach us so quickly in succession that we can't distinguish the two.
นะครับตาม ด้วยปรากฏการณ์ sonic boom นะครับคือการ ระเบิดของเสียงนั่นเอง
All of these factors are quite normal and have come to be expected in an
นะครับ อ่ะ อันนี้คือ ปรากฏการณ์ที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเรานะครับนี่เห็นไหมครับเส้นทางที่เราเห็นออกมาขณะที่แหล่งกำเนิดเคลื่อนที่ไปนะครับส่วนเสียงที่เรายินก็คือเสียงเครื่องบินนี่แหละนะครับจะระเบิดหรือไม่ระเบิดก็ขึ้นอยู่กับความเร็วแล้วก็องศาที่เรารับเข้าไปนะครับอ่ะโอเคนะครับทีนี้มาดูต่อนะครับว่าเราจะมาคำนวณเกี่ยวกับ sonic boom หรือปรากฏการณ์คลื่นกระแทกนี้อย่างไรนะครับปรากฏการณ์คลื่นกระแทกที่เราเห็นกันเนี่ยก็จะเห็นตามรูปนี้เนาะที่เราเห็นมาได้หลายแบบนะครับสิ่งเหล่านี้ก็คือปรากฏการณ์คลื่นกระแทกนะครับเขาก็เลยมาศึกษาว่าเอ๊ะมันมีปริมาณอะไรที่เกี่ยวข้องบ้างปริมาณอะไรที่จะทำให้เกิด sonic boom ได้บ้างเกิดคลื่นกระแทกได้บ้างนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาสนใจจากการศึกษาพบว่าการที่มันจะเกิดขึ้น คลื่นกระแทกได้เนี่ย ปัจจัยสำคัญก็คืออัตราเร็วของแหล่งกำเนิด นะครับจะมีส่วนสำคัญ นะครับจะมีส่วนสำคัญ มีส่วนสำคัญตรงไหนก็มีผลสำคัญคือถ้า เมื่อกี้ครูดูให้ดูรูปคือถ้าเคลื่อนที่เร็วน้อยกว่าอัตราเร็วเสียงในอากาศ มันก็จะเกิดปรากฏการณ์ดอปเปอร์ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เคลื่อนที่เร็วกว่าอัตราเร็วเสียงในอากาศ มันจะเกิดปรากฏการณ์คลื่นกระแทก นะครับซึ่งรูปรูปของคลื่นกระแทกก็คือในขณะที่คลื่นเสียงอยู่ตรงนี้อยู่ที่จุด A ในขณะที่แหล่งกำเนิดอยู่ที่จุด A แหล่งกำเนิดก็จะปล่อยเสียงออกมา เสียงก็จะเคลื่อนที่มาหาผู้สังเกตที่อยู่จุด C ในขณะที่เสียงอยู่เคลื่อนที่มาที่จุด C เนี่ยแหล่งกำเนิดเขาก็จะวิ่งไป ปรากฏว่าเมื่อแหล่งกำเนิดไปที่จุด B นะครับผู้สังเกตตรงนี้ ถึงได้ยินเสียง นะครับนั่นหมายความว่าในขณะที่เราได้ยินเสียงเราสังเกตนะเครื่องบินขับขับไล่หรือเครื่องบินไอพ่นเนี่ย ในขณะที่เราได้ยินเสียงปั๊บเนี่ยเราจะพบว่าเครื่องบินบินไปอยู่ข้างหน้าเราเรียบร้อยแล้ว บินไปอยู่ที่จุด B เรียบร้อย นะครับลักษณะอย่างนี้แสดงว่าเครื่องบินเนี่ยบินด้วยอัตราเร็วที่มากกว่าอัตราเร็วเสียงในอากาศ ก็จะเกิดปรากฏการณ์คลื่นกระแทกนั่นเอง นะครับ โดยสิ่งที่เราสนใจอันดับแรกนะครับก็คือสนใจว่า ในขณะที่ นะครับในขณะที่มันบินไปนั้นเนี่ย มันมีความสัมพันธ์อะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้นตัวแรกที่เราควรรู้จักก็คือคำว่าเลขมัค นะครับ คำว่าเลขมัคเลขมัคคืออะไร เลขมัคเลขมัคสัญลักษณ์คือตัว M นะครับเป็นตัว M ตัว M ตัว M ก็คืออัตราส่วน นะครับเป็นอัตราส่วน เปรียบเทียบ ระหว่าง ความเร็วหรืออัตราเร็วของแหล่งกำเนิดเทียบกับอัตราเร็วของเสียงในอากาศ เพราะฉะนั้นตัว M คือหรือเลขมัคเนี่ยจึงมีค่าเท่ากับเอา วี เอส นะครับเอาแหล่งกำเนิดเป็นตัวตั้ง หารด้วย V นะครับ วี เอส หารด้วย V นะครับ ว่าเลขมัคก็จะเป็นตัวบอกว่าความเร็วที่เครื่องบินบิน เนี่ยมันมีความเร็วมากหรือน้อยกว่า มากหรือน้อยกว่าความเร็วเสียงในอากาศเช่นถ้า m เท่ากับสอง นะครับถ้า m เท่ากับสอง นั่นแสดงว่า ความเร็วของแหล่งกำเนิด เออไม่ใช่ความเร็วของแหล่งกำเนิดเสียงหรือเครื่องบินเนี่ย มีค่าเป็นสองเท่า นะครับมีค่าเป็นสองเท่าของอัตราเร็วเสียงในอากาศ นะครับเราออกมาเป็นมักมักเท่ากับ หนึ่งจุดห้า ก็ หนึ่งจุดห้า เท่าของเสียงในอากาศ ง่ายๆ นะครับมักเท่ากับ ศูนย์จุดห้า แสดงว่าช้ากว่า อัตราเร็วเสียงในอากาศนั่นเอง นะครับเพราะนั้นอันแรกที่เราควรรู้จักคือเลขมัก นะครับเลขมักก็จะเป็นตัวเปรียบเทียบ อัตราเร็วของแหล่งกำเนิดกับอัตราเร็วของเสียงในอากาศว่า มีค่า เป็นกี่เท่า นะครับก็ออกมาเป็นตัว M นั่นเอง อันนี้คือตัวที่หนึ่งนะครับตัวที่สองที่เขาสนใจก็คือ ในขณะที่เครื่องบินบินไปอย่างที่ครูบอกไปเมื่อกี้นี้ ในขณะที่บินไปณจุดจุดนี้เครื่องบินเริ่มปล่อยเสียง นะครับเครื่องบินเริ่มปล่อยเสียงนะครับถ้าเรามายืนอยู่ตรงจุดนี้ นะครับยืนตรงจุดนี้ ตรงจุดนี้คือจุดที่เราจะได้ยินเสียง นะครับในขณะที่เราได้ยินเสียงไอ้ตัวที่วิ่งมาคือเสียงนะครับวิ่งมาหาผู้สังเกตคือเสียง นะครับวิ่งด้วยอะไรก็วิ่งด้วยอัตราเร็วเสียงในอากาศ นะครับแต่ในขณะที่เครื่องบินบินนะครับขณะที่ปล่อยมาเครื่องบินก็จะบินไปที่จุดนี้ทืบมาจุดนี้ นะครับพอเราลากเป็นสามเส้นสามจุดนี้ออกมาปุ๊บมันกลายเป็นสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมอะไร สามเหลี่ยมมุมฉากเห็นไหมครับสามเหลี่ยมมุมฉาก นะครับเพิ่งได้เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากถ้าเรากำหนดมุมนี้นะครับให้เป็นมุมเซตานะครับ มุมนี้ให้เป็นมุมเซตา เราก็จะพบว่าไอ้เจ้ามุมเซตากับ V เสียงกับ วี เอส เนี่ยมีความสัมพันธ์กัน นะครับถ้ามุมนี้เป็นมุมฉาก ด้านนี้คือด้านตรงข้ามด้านนี้ตรงด้านนี้คือฉาก เราจะได้อะไรครับ ใครตอบได้ เราจะได้อะไรครับ ข้าม ข้ามส่วนด้วยฉาก นะครับ วี เอส ส่วนด้วยอ๋อไม่ใช่ ครูย่อๆเป็น V ส่วนด้วย วี เอส นะครับก็คือ sin เซตา นะครับมันก็คือ sin เซตา sin ก็คือ sin คือข้ามใช่ไหมครับข้ามคือ V เสียงไว้เป็น V เฉยเนาะ ส่วนฉากก็คือ วี เอส เพราะฉะนั้นเราจึงได้ sin เซตาเท่ากับ วี เอส เอ่อ V ส่วนด้วย วี เอส นั่นเอง นะครับนี่คือความสัมพันธ์ที่สองที่เราควรรู้จัก ความสัมพันธ์แรกคือ m m คือเลขมัก เลขมักก็คือ วี เอส ส่วนด้วย V แต่ถ้าเป็นมุม มุมตัวนี้เราเรียกว่ามุม มุมของ หน้าคลื่น กระแทกครับ นะครับมุมของหน้าคลื่นกระแทก นะครับก็จะได้เป็น sin เซตาเท่ากับ v ส่วนด้วย vs นั่นเอง นะครับ อันนี้คือตัวที่สอง ความสัมพันธ์ระหว่างอัตราเร็วเสียงในอากาศกับ อัตราเร็วของ แหล่งกำเนิดเสียง นะครับ ตัวต่อไปที่เขาสนใจก็คือ ความสูง นะครับความสูงในขณะที่เรายืนอยู่ตรงเนี้ย ในขณะที่เรายืนตรงนี้ นะครับขณะที่ขึ้นเครื่องบินปล่อยเสียงมาหาเราเนี่ยเครื่องบินอยู่บน ศีรษะเราเราให้มันเป็นความสูงเป็น h นะครับขณะที่เสียงวิ่งมาเราได้ยินปุ๊บเครื่องบินก็วิ่งไปถึงตำแหน่งนี้ นะครับปรากฏว่าสิ่งที่เราเห็นเนี่ย ก็คือผู้สังเกตเห็นเครื่องบินอยู่ห่างจากเราเป็นระยะ x นะครับ ก็ลากเป็นสามเหลี่ยมเหมือนกัน กลายเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากเช่นเดียวกัน นะครับเราก็ได้ความสัมพันธ์ของเซตาใหม่นี้มาคือ ข้าม ฉาก ใช่ไหมครับข้ามฉากข้ามฉากก็คืออะไรก็คือไซน์เหมือนกันครับ ไซน์เซตาเหมือนกัน เราจะได้ข้ามฉากเท่ากับข้ามคืออะไรข้ามคือ h นะครับส่วนด้วยฉากก็คือ x นะครับ นะครับ ซึ่งเจ้ามุมตัวนี้เราก็เรียกว่ามุม ของ หน้าคลื่น กระแทกเช่นเดียวกัน นะครับมุมของหน้าคลื่นกระแทกเช่นเดียวกัน นะครับ อ่าเห็นไหมครับมีความสัมพันธ์มีความสัมพันธ์สามอย่างเกิดขึ้น นะครับหนึ่งก็คือมัค มัคเท่ากับ v ส่วนด้วย vs ตัวที่สอง sin เซตาเท่ากับ sin เซตาเท่ากับอะไร v ส่วนด้วย vs นะครับแล้วก็ ตัวที่สามที่เรากำลังดูคือ sin เซตาเท่ากับ h ส่วนด้วย x นะครับเพราะนั้นเราเห็นว่า sin เซตามันไปกันหมดใช่ไหม เราก็จะได้เป็น สูตรที่เราจะใช้ในการคำนวณเพิ่มเติมเข้ามาคือ คือ จาก sin เซตาเท่ากับความสูงส่วนด้วยความห่าง ก็จะได้เป็น v ส่วนด้วย vs เพิ่มเติมขึ้นมา หรือ เมื่อกี้เราได้ v ส่วนด้วย vs เนี่ย เออ vs ส่วนด้วย v คือมัคเพราะนั้นถ้า v เป็น a ก็คือหนึ่งส่วน m นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นสูตรนี้คือสูตรที่จะออกจากคำนวณกันในวันนี้ นะครับ เซตาคือมุมของหน้าคลื่นกระแทกนะครับ h คือ ความสูงที่เครื่องบินบินอยู่เหนือเรา x ก็คือ ความเครื่องบินอยู่ห่างจากเราเท่าไหร่ในขณะที่เราได้ยินเสียง นะครับ v ก็คืออัตราเร็วเสียงในอากาศ vs ก็คือ vs ก็คืออัตราเร็วของแหล่งกำเนิดนะครับ m ก็คือมัคนั่นเอง นะครับมาถึงสูตรนี้ มีใครสงสัยตรงไหนไหม มีไหมเอ่ย
หนึ่งส่วนเอ็มนี่อะไรนะครับ
กิติพงษ์ว่าไงนะลูก
หนึ่งส่วนเอ็มอันข้างหลังสุดนี่ยังไงนะครับ
หนึ่งส่วน m เนี่ยมันมาจาก m เท่ากับอะไรครับ m เท่ากับ vs ใช่ไหมครับส่วนด้วย v นะครับแต่สูตรนี้มันเป็น v ส่วนด้วย vs มันเหมือนกลับกันไง มันเหมือนกลับกันก็คือคูณไขว้มันจะเป็น v ส่วนด้วย vs เท่ากับหนึ่งส่วน m ใช่ไหมครับเพื่อให้สูตรมันจำง่ายครูก็เลยเปลี่ยนตัวนี้ให้มันเป็น m หนึ่งส่วน m ซะ นะครับ
โอเคครับ
เพราะนั้นถ้าโจทย์เขาอยากรู้อะไรนะครับให้เราจับคู่เอา นะครับจับคู่เอาถ้าเขาบอกมุมของหน้าคลื่นกระแทกกับความสูงมาก็ใช้สูตรนี้อะไรเงี้ยถ้าบอก vs กับ v กับ m มาก็ใช้สูตรนี้ นะครับเวลาเราเธอต้องจับคู่นะครับจับคู่ นะครับ อ่ะโอเคเนาะเดี๋ยวมาดูตัวอย่างกัน นะครับ ตัวอย่างนี้เขาบอกว่า ถ้าเครื่องบินซึ่งบิน ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดเสียงบินด้วยความเร็วสองมัค นะครับขณะที่เสียงอัตราเร็วเสียงในอากาศเท่ากับสามร้อยห้าสิบเมตร นะครับเครื่องบินจะมีอัตราเร็ว เท่าใด นะครับ จุดข้อนี้ถ้าเราวิเคราะห์เนาะ ไม่ยากข้อนี้ไม่ยาก อันนี้เขาบอก m มานะครับบอก m มา แล้วก็บอก v มานะบอกสองตัว เราก็เลยถามว่า vs จะเท่าไหร่ เราใช้สูตรไหนดีครับ
หนึ่งส่วน m เท่ากับ v ศูนย์ส่วน vs ครับ
หนึ่งส่วน m เท่ากับอะไรนะ
v ส่วน vs ครับ
v ส่วน vs นั่นเองนะจับคู่มานะครับวิธีการจับคู่ของเรา นะครับหรือหรือใครจะใช้สูตรนี้ m เท่ากับ vs ส่วนด้วย v นะครับสูตรเดียวกัน ได้หมด นะครับเดี๋ยวเพื่อนเลือกสูตรบนเดี๋ยวครูทำสูตรบนเนาะก็จะได้เป็น แทนค่าจะได้อะไรครับ หนึ่งส่วนสองใช่ไหมครับ เท่ากับ v เท่าไหร่ v คืออัตราเร็วเสียงในอากาศก็คือ สามร้อย
สามร้อยห้าสิบ
ห้าสิบหารด้วยอะไรครับ
vs
อ่า vs ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วก็คูณไขว้ซะปุ๊บอันนี้ขึ้นไปนี่ขึ้นมาทางนี้ มันก็จะเป็น vs เท่ากับ สองคูณกับสามร้อยห้าสิบนะครับ เราจึงได้ vs เท่ากับเท่าไหร่ครับ
เจ็ดร้อยครับ
เจ็ดร้อยนะครับ เมตรต่อวินาทีนะครับนี่ง่ายๆนะครับเรื่องนี้ไม่ยาก นะครับ เนาะเดี๋ยวมีตัวอย่างเอาเนี่ยตัวอย่างอีกข้อหนึ่งเราก็ไปทำเอง นะครับถ้าสงสัยก็ค่อยถามนะครับ ว่าเรามีนัดสอบใช่ไหม นัดสอบวันไหนเอ่ย
เสาร์ที่สามสิบเอ็ดหรือเปล่าครับ
อ่าวันเสาร์ที่สามสิบเอ็ดนะครับ เวลา
จำไม่ได้ครับ
เวลาสองทุ่มถึงสามทุ่มนะครับ สองทุ่มถึงสามทุ่มวันเสาร์นี้นะครับกัน เอ๊ะเราเลือกกี่ข้อ ยี่สิบหรือสามสิบฮะ
ยี่สิบครับ
เอาเป็นยี่สิบใช่ไหม
ครับ
โอเคโอเคยี่สิบข้อนะครับยี่สิบข้อหนึ่งชั่วโมง นะครับก็ฝากพวกเราเตรียมตัวนะครับเตรียมตัว อ่ะอันนี้คือตัวอย่างเนาะถ้าไม่สงสัย นะครับ เรื่องของคลื่นกระแทกมันจะไม่ยากนะครับเพราะว่าเขาจะส่วนใหญ่เขาจะบอกมาหมดแหละแต่ว่า เราต้องเลือกสูตรมาให้ใช้ให้ตรงกับสิ่งที่เขาอยากรู้แล้วก็สิ่งที่เขากำหนดให้ นะครับ อ่ะก่อนจบเรื่องวันนี้เรื่องสุดท้ายสำหรับเรื่องของเสียงนะครับก็คือเรื่องของ การนำความรู้ของเสียงไปใช้ประโยชน์ นะครับ เขาเอาความรู้ที่เราศึกษาเรื่องเกี่ยวกับเสียงเนี่ยไปใช้ประโยชน์หลายด้าน นะครับด้านที่หนึ่งที่เขาไปใช้คือด้านวิศวกรรม นะครับด้านวิศวกรรมก็คือ เขาเอาไปใช้สำหรับในการตรวจสอบ นะครับ ตรวจสอบพวก รอยร้าวนะครับรอยร้าวของโลหะรอยร้าวของแก้วนะครับหรือ รอยร้าวของท่อนะครับอย่างที่เราเห็นนี่คือท่อแก๊ส ที่เขาส่งแก๊สไปที่ต่างๆวิธีการส่งวิธีการเช็คก็ง่ายๆก็คือปล่อยเสียงเข้าไปในท่อ นะครับปล่อยเสียงเข้าไปในท่อแล้วก็ไปมีตัวรับเสียงอีกตัวหนึ่ง แล้วดูว่าเสียงที่ปล่อยออกมาเนี่ยมันหายไปไหม นะถ้ามีรูมันก็เหมือนกับพลังงานเสียงมัน หลุดออกไป นะครับพอมันหลุดออกไปปั๊บเขาก็จะรู้ว่าเออท่อตรงนี้มีรอยรั่วเขาก็ไปเช็คโดยละเอียดอีกรอบหนึ่ง นะครับหรือพวก พวกเซรามิกนะก็ปล่อยเสียงเข้าไปเนี่ยก็อย่างที่หลักการเดียวกันคือปล่อยออกไปแล้วแล้วเสียงกลับมาเท่าเดิมแสดงว่าเซรามิกไม่มีรอยแตกร้าว นะครับ อันนี้คือประโยชน์ด้านด้านที่หนึ่งคือด้านวิศวกรรมนะครับด้านที่สองก็คือด้านการแพทย์ อันนี้เราน่าจะเคยเคยเห็นเยอะนะครับก็คือเอาคลื่นเสียงที่เป็นเรียกว่าคลื่นเสียงคลื่นเหนือเสียง นะครับเขาเรียกว่าอัลตราโซนิก นะครับก็คือเสียงที่สูงกว่า สองหมื่น เฮิรตซ์เนี่ยมาสร้างเป็นเครื่องมือเพื่อดูอวัยวะภายใน นะครับ หรือเรียกว่าเครื่องอัลตราซาวด์ นะครับอัลตราซาวด์ นะครับสามารถปล่อยเสียงลงไปในในร่างกายของเราแล้วไม่เป็นอันตราย นะครับหรือเป็นอันตรายน้อยนะครับน้อยไม่เหมือนกับเอ็กซเรย์ นะครับไม่เหมือนกับเอ็กซเรย์ ก็จะทำให้ เมื่อเกิดการสะท้อนเนี่ยลักษณะของผิวการสะท้อนของของสิ่งที่อยู่ภายในตัวเราเนี่ยมันจะมีเหลี่ยมมีมุมไม่เหมือนกัน การสะท้อนของเสียงมันก็จะกลับมาแตกต่างกันไป นะครับก็เขาก็เอาเสียงที่มันสะท้อนกลับมาเนี่ย มาแปลค่าเป็นรูปร่าง นะครับเราก็เห็นรูปร่างอยู่ในในร่างกายของเราออกมาได้ นะครับ นะครับอันนี้คือภาพอัลตราซาวด์นะครับ นี่คือด้านการแพทย์ด้านที่สามก็คือด้านการประมง สำรวจใต้น้ำ นะครับประมงกับสำรวจใต้น้ำก็ เอาคลื่นเหนือเสียงนะครับ สองหมื่น เฮิรตซ์ขึ้นไปเนี่ยมาสร้างที่เรียกว่า ระบบโซน่านะครับระบบโซน่า ระบบโซน่าก็อาศัยหลักการสะท้อน นะครับเสียงเคลื่อนที่ลงไปแล้วสะท้อนกลับมานะครับเคลื่อนที่ลงไปแล้วสะท้อนกลับมานะครับ เพื่ออะไรเพื่อจะได้คำนวณออกมาว่า เรือตอนนี้อยู่สูงจากระดับพื้นดินเท่าไหร่ จะเป็นอันตรายต่อเรือไหมเวลาเดินทางอันนี้อันที่หนึ่ง อันที่สองก็คือ ส่งคลื่นเสียงไปตกกระทบกับ ปลา ฝูงปลา นะครับฝูงปลาแล้วก็ทำให้เราได้เห็นว่าปลาที่เรากำลังจะไปไปหากันเนี่ยมันมีมากไม่น้อยแค่ไหน นะครับก็อาศัยเครื่องโซน่านะครับก็อาศัยคลื่นเนื้อเสียงพวกนี้เช่นเดียวกัน นะครับด้านที่สี่ นะครับด้านที่สี่ก็คือด้านสถาปัตยกรรม นะครับ อันนี้ก็คือ เวลาเราไปโบสถ์หรือเวลาเราเราเข้าไปในบ้านใหม่ๆที่ยังไม่มีเฟอร์นิเจอร์นะครับ สิ่งที่เข้าไปแล้วพูดคุยกันเนี่ย สิ่งที่เราจะสังเกตได้คือมันจะเกิดเสียงก้อง นะครับพอมันเกิดเสียงก้องเสร็จปุ๊บ มันก็ทำให้เรารู้สึก นะครับ พอทำให้เรารู้สึก มันเหมือนกับเสียงหลายครั้งนะครับฟังฟังไม่ชัดเจน นะครับ เพราะฉะนั้น เวลาออก เวลาออกแบบห้องบางห้องนะครับเช่นห้องอัดเสียง นะครับห้องอัดเสียงก็จะทำให้ ทำให้เกิดการสะท้อนข้างในน้อยที่สุดนะครับน้อยที่สุด เมื่อเกิดน้อยที่สุดเสร็จปั๊บมันก็จะทำให้ เวลาเราอัดเสียงเนี่ยมันก็จะเกิดการสะท้อนค่อนข้างน้อย นะครับ อย่างพวกโรงโรงละครหรือโรงโอเปร่าหรือโรงอะไรเนี่ยเวลาเสียงปล่อยออกไปเนี่ยมันจะทำให้ต้องให้เสียงมันสะท้อนน้อยที่สุดนะครับจะได้ยินเสียงดนตรีได้ชัดเจนนะนะครับนี่คือลักษณะของ ด้านที่สี่ก็คือด้านสถาปัตยกรรม นะครับส่วนด้านสุดท้ายก็คือด้านที่ ห้านะครับก็คือเอา ความรู้เกี่ยวกับเสียงเนี่ยไปใช้ในการ สำรวจทางธรณีวิทยา นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะอาศัยหลักการสะท้อนคล้ายๆกัน นะครับก็ใช้คลื่นเหนือเสียงนะครับ มีตัวปล่อยเสียง นะครับมีตัวปล่อยเสียง ตัวปล่อยเสียงอาจจะเป็นการ การกระแทก เสียงลงไปก็ได้หรืออาจจะเป็นการ จุดระเบิดก็ได้นะครับจุดระเบิด นะครับเนี่ยปล่อยเสียงลงไปเสียงมันก็จะสะท้อนกลับมา ก็จะมีตัวรับ นะครับตัวรับเหล่านี้มันก็จะมาแปลค่าว่าเอ๊ะสิ่งที่เขากำลังส่งเข้าไปใต้ ใต้พื้นดินเนี่ย มันไปเจออะไร นะครับมันก็จะมีเขาเขาเขาก็จะทำแบบค่าเทียบเคียงไว้ว่าถ้าไปเจอน้ำเสียงมันจะดูดซับ แบบนี้ ถ้าไปเจอพื้นดินเสียงจะดูดซับแบบนี้ นะครับหรือหรือไปเจอน้ำมันเจออะไรก็จะไปดูดซับ นะครับได้อย่างหลากหลายนั่นเอง นะครับเพราะนั้นสิ่งที่เรากำลัง ศึกษาดูเนี่ยก็คือประโยชน์นะครับประโยชน์ของเสียงทั้งหมดเลย นะครับทั้งห้าด้านด้านธรณีวิทยา ด้านสถาปัตยกรรม ด้านการประมง แล้วก็ด้านการแพทย์สุดท้ายก็คือด้านวิศวกรรม นะครับ เพราะฉะนั้นข้อสอบ ที่เราจะออกก็จะถึงออกถึงเรื่องนี้ นะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องสุดท้าย นะครับยี่สิบข้อนะครับยี่สิบข้อยี่สิบคะแนนนะครับไม่หารนะครับ เพราะฉะนั้นฝากพวกเราเตรียมอ่านหนังสือดีๆ